I just
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพลอย
can't handle it
นะคะ ห
this thing
ลังจากที่พบกับเชอรี่ไปแล้วในการพอกหน้า
called love.
หน้าใสไร้สิวเสี้ยนนะคะ
I must
วันนี้พลอยก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ
get under
การพอกหน้าทำให้หน้าดูขาวขึ้นนะคะ
I get ready.
เพราะว่าพลอยเองเป็นคนที่หน้าคล้ำแล้วก็เป็นคนที่แบบมีผิวสองสีค่ะ
Crazy little
ก็อยากที่จะขาวเหมือนคนอื่นบ้างค่ะ
this thing
ก็
called love.
เริ่มเลยแล้วกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการพอกหน้ากันเลยนะคะ แต่เริ่มแรกเราต้องล้างหน้าเราให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อันแรกก็จะเป็นมะขามเปียกนะคะ ก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็มาผสมกับน้ำอุ่น แล้วก็คั้นมาให้ข้นๆอย่างนี้นะคะ ส่วนผสมที่สองนะคะ ก็จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ แต่ในส่วนผสมในวันนี้ที่เราใช้ก็คือจำนวนหกช้อนชานะคะ ตัวที่สามก็จะเป็นนมสดนะคะ หกช้อนชาเช่นกันค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็นำส่วนผสมที่เราได้นะคะ มาพอกลงบนใบหน้าเราเลยนะคะ ก็พอพอกสมมติว่าเราพอกเต็มใบหน้าเราแล้วนะคะ ก็นวดนิดนึงเพื่อให้ส่วนผสมนั้น ให้มันซึมเข้าไปในผิวเรานะคะ ส่วนการพอกนะคะ ก็จะเว้นช่วงรอบตาแล้วก็ปากเรานะคะ ระยะเวลาในการพอกก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่เราพอกหน้าทิ้งไว้ สิบห้า นาทีและล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ
Sweet,
เราก็เอาน้ำแข็ง
I gotta be cool,
มาถูบนใบหน้านะคะ เพื่อให้รูขุมขนบนใบหน้า
get on my tracks, take a back seat, hitchhike,
กระชับขึ้นนะ คะ ถูเบาๆนะคะ
take a long ride on my motorbike until I'm ready.
ถูให้ทั่วใบหน้าด้วยค่ะ
Crazy little thing called love.
เสร็จแล้วก็ เช็ด ใบหน้านะคะ ค่อยๆซับนะคะ เพราะผิวหน้าเป็นผิวที่ค่อนข้างบอบบางค่ะ หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือการบำรุงผิวด้วยครีมหรือมอยเจอไรเซอร์นะคะ
Crazy little
แต่วันนี้พอจะใช้ครีมเป็นมิลครีมของจอห์นสันนะคะ
There goes my baby.
มาเริ่มทาครีมกันเลย
He knows how to rock and roll. He just drives me crazy.
ค่ะ
He gives me hot and cold fever.
ค่อยๆทาเบาๆค่ะ
He leaves me in a cool,
เพื่อให้เนื้อครีมเข้าไป
cool sweet.
ในเนื้อ
Gotta be cool,
การพอกหน้าขาวใสด้วยมะขาม นมและน้ำผึ้งนะคะ เราสามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม
Goes my
ครั้ง ถ้าทำไปเรื่อยๆเราก็จะค่อยๆเห็นผลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
He knows how to rock and roll.
ค่ะ วันนี้ก็จะขอ จบคลิปเด็ด
He just drives me crazy.
เคล็ดลับ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยกันแล้วนะคะ
He gives me high
ก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
fever.